สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ก็มาพบกับพ้อกับผมคือเก่าครับ ช่องไผ่แอนหำโอนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 13 เดือน 1 65 นะครับผม ก็เลยวันเด็กมาแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็บางพื้นที่ก็มีลมอยู่นะครับ แต่ว่าทางนี้บ่มีลมเลยครับ บ่พอสิได้ลองว่าวลองสนูเลยนะครับผม มื้อนี้ก็สิมาแก่งสนูให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้บ่มีลมนะครับผม สนูก็เป็นสองคันนะครับผม มีคันน้อยกับคันใหญ่ คันน้อยที่อยู่ 12 มิลนะครับผม 12 มิลใบ 100 แล้วก็คัน 180 แล้วก็คันใหญ่นี่ที่เป็น 14 มิลนะครับ ใบดำนะครับ ใบ 130 คัน 215 นะครับผม เดี๋ยวมาลองฟังกันเลยครับผม ว่าสิดังหรือบ่ดัง เป็นหัวหวายทั้งคู่นะครับผมเนี่ย ตัวใบสีฟ้านี่ที่เฮ็ดใส่ตัวจุฬา 3 เมตรนะครับ ตัวนั้นปีกหักซ่อมใหม่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผม นี่ครับ ใบดำกับใบฟ้านะครับ บนใบสีน้ำเงิน ขอโทษหลายๆครับ ลักษณะงานก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับผม พอดีไม้มันแตกนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังกันเลยครับว่าสิดังจังใด ฟังกันใบนี้นะครับผมนี่ ใบ 12 มิลคัน 100 ใบ 12 มิลความยาว 100 แล้วก็คัน 180 ครับ มาฟังเบิ่งว่าสิดังจังใด ตัวนี้เดี๋ยวเอาใส่วาล์วจุฬา 3 ปีก 2 เมตร 60 นะครับ ตัวติดกระดาษฮองนั่งนะครับผม เฮ็ดใหม่เพราะว่าปีกหัก เดี๋ยวมาฟังกันเลยครับ อย่าไม่ใกล้ เสียงบ่ค่อยออกปานใดครับผม เดี๋ยวต้องลองขึ้นวาล์วเบิ่งก่อนครับ เพราะว่าหัว รู้สึกว่าหัวสิฝั่งหนึ่งสิใหญ่ ฝั่งหนึ่งสิน้อย เดี๋ยวถ้าขึ้นวาล์วแล้วดังจังใดเดี๋ยวค่อยแก้ไขเนาะครับผม เดี๋ยวมาลองฟังคันใหญ่เลยครับ คันใหญ่ตัวนี้เป็นสายดำนะครับผม ใบ 14 มิลนะครับผม คัน 130 นะครับ คันยาว 215 รู้สึกว่าใบสิผิดหน่อยนึงครับผม เดี๋ยวมาลองฟังกันเลยครับ ตัวนี้เป็นสายใหญ่ สิดังจังใด เดี๋ยวไม่ใกล้ครับ เสียง รู้สึกว่าเสียงสิบ่ค่อยออกปานใดครับผม น่าสิเป็นนำใบหรือว่าเป็นหลายๆ อย่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิแก้ไขคือเก่าแหละครับผม รู้สึกว่าสิใบสิบิดหน่อยนึงนะครับผม สำหรับไผมีเทคนิคดีๆ ก็ติชมเข้ามาได้เด้อครับผม เพราะว่าผมก็บ่ได้เก่งปานใดนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้เด้อครับผม สำหรับไผที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกดติดตามช่องให้แหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิรีวิววาล์วปีกหักนะครับ วาล์วปีกหัก แล้วก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมีลมสิลองให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ